วิดีโอนี้มีเนื้อหาหยาบคาย เพศ ความรุนแรง และเสียดสีสังคมมนุษย์ ซึ่งในเนื้อหาวิดีโอไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลใดๆทั้งสิ้น เป็นเพียงสมมุติเท่านั้น เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี หรือเกรดไม่ถึง 2.0 ห้ามดูคลิปนี้ ควรกลับไปอ่านหนังสือซะ
Everybody say pussy and keep it going. Hey, I just got home from getting some pussy. That's your main hoe bullshit. Pussy.
อุ้ยหล่อลื่น หล่อลื่นอีกแล้ว คนหล่อมันต้องลื่น แกทำอะไรนะฉันแค่ต้องการเงิน ฉันก็ต้องการ ฉันเจอก่อน ปากคุณมันช่างน่าจุ๊บเสียเหลือเกิน แล้วคุณจะรออะไรล่ะ มีกูทนไม่ได้ เวลาที่คุณอยู่บ้านคนเดียวแล้วมีคนมากดกริ่ง
The three little kittens lost.
เวลาที่คนอื่นกิน เวลาที่เรากิน
Joint got a twisted speed, I'm spring my joint.
รถนายคันไหน คันนั้นตรงหัวมุม เร็วๆๆๆไว้หน่อยไว้หน่อยไว้หน่อยเร็วๆเร็ว กูโทรหาพ่อแป๊บ กล้าหรือไม่ภาค3นายว่าเราจะโยนไข่ลงขวดหรือเปล่า <laughs> ไม่อะ กูอีกแล้วเหรอ นายพูดถูก ความรู้สึกเวลาที่ทักเพื่อนและเพื่อนไม่สนใจ วันก้อนครับไงพวก
ไม่เยอะ
วันนี้หลวมหลวมห้อง <laughs> กูไม่มีค่า สิ่งสุดท้ายที่ผู้ชายเฝ้ารอ เข้ามาเล่นห้องฉันก่อนไหม รับละของเขาแน่นจริงถ่ายก่อนนะเดี๋ยวส่งให้ในไลน์ เบิ่งน้ำเนี่ยครับ เพื่อนคือตัวช่วยที่ดีที่สุด มีกดคอมโบด้วย เก่งจังวะ เวลาที่ได้ชุดแฮปปี้มิลในตอนเด็ก
Throw some more.
วันนี้ว่างไปนั่งดื่มกันไหม <coughs> ไม่ว่างหรอกเนี่ยนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลอยู่เลย
Let's just be honest.
Roxy wants to eat her. Roxy!
โอ้ชิ้นสุดท้ายแล้วแนวเหอะ ไม่เป็นไรแนวไปก็ได้ นายกินเถอะจริงๆ ก็เห็นมึงไม่กินกัน ยกมือซ้ายขึ้นมา ซ้ายลูกไม่ใช่ขวา เอียงหัวนิดๆก้าวขาออกมาหน่อย สวยงาม อย่าคิดจะหนีเวลาที่แม่บ่นเพราะหนีไม่พ้นหรอก เมื่อไหร่ที่ลูกจะเลิกเล่นเกมฮอนนะเล่นทำไม เล่นไปก็ไม่หวาด นกอะเคยอัพไหม เคยบ้างไหม แค่รูนมึงก็ไม่เก็บ คนอื่นเขามีแฟน เรามันมีแต่เพื่อน มึงทำอะไรเนี่ย แน่จริงมึงลงมา แกว่าอะไรนะ ฮะ อะไรนะ อะไรวะ พวกมึง เข้าใจวิธีขับหมดแล้วงั้นลุยเลย
No more.
เธอดูสวยนะ เธออย่าพยายามแกล้งชมเลยถ้ามันไม่จริงอะนะ อีอ้วน อีโอ่งราชบุรี นี่คือจูบแรกของฉันเลย ผมขอได้ไหม ขนมนี้แม่งไม่อร่อยเลย งั้นกูขอ อย่าชวนเพื่อนหัวเราะเวลาที่เพื่อนอมน้ำอยู่ สวัสดีคุณชวีดีลูกๆ สวัสดีคุณชวี มึงจะเคมแม่กูใช่ไหม เซนกับ One Direction เฮ้ยล้อเล่น คนที่มันซวยหนียังไงก็ไม่พ้น เดี๋ยวเขามานะ แปะมือช้าไปเขาส่งข้อความมา อู้ช้าไปเขาโทรมาแล้วแปะมือ ลูกโลกมหัศจรรย์ชี้ที่ไหนลงที่นั่น กูยังไม่เปลี่ยนชุดเลยนะ เวลาที่คุณเหลือไม้แขวนอันเดียว กันบ้านโทรศัพท์กันบ้านโทรศัพท์ เวลาที่คุณตั้งใจจะยิ้มให้สาวแต่
Beamer Benz a Bentley, Beamer Benz a
แม่เอารถไปใช้อีกแล้วลำบากกู อีก
Beamer Benz a Bentley, my jeans
When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's
You get pressure, you get me baby, me baby come out, me baby, hey baby, you better get come down.